บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ป้าจุ่มใหญ่แถมมีแต่จุ่มใหญ่เฮาสิเหยียบมันเบิ่งกีมันขึ้นว่าจะขึ้นไหม พูด <laughs> เวียนมันหลายโพด มันหลายโพด ไอเตือนอยู่ มันลงมาบ่ เออ บอกกัน นักยังก่อน นักวิ่งล้มกดมาเก็บเอาดู มาไปมาหอดไป
มันของใคร
มืออื่นแม่สิจูมมันหน่อยๆแม่หลายคัก <laughs> ข่อยค้านเอาเลย
หัวมันหัวขาวๆนี่
จูมมันหลายๆโอ้ มันหลายโพด ป้าซุ่มนี่ไปทางนี้แหงบักหลายพุ่น <laughs> แสดงว่ามันหัวตะตูมนี่ว่าในบาน
ของเขาลงสองมือหนึ่งเนาะ
โอ้ตาย โอ้ข่อยที่หัก <laughs> ในหลายแล้วเด้อนี่
ขนาดไฟเดียวนี่ฟังคนท่านหนักขึ้นไปดิเนี่ย
เออ แทดค่ะ เห็ดแทดที่เราก่อนเราจะทำไปทำแกงนะคะ เห็นไหมคะ ดอกสวยงาม ทั้งตูมทั้งบาน ไปเก็บจากสวนมมรนะคะ ตอนก่อนทำเราต้องเด็ดขั้วมันออกก่อน เด็ดรากมันออกก่อน เอาไปทำแกงหรือหมอหมกใส่ผักอีตูนะคะ ของแซ่บของคนอีสานค่ะ สวยงามค่ะ ก่อนแกงนะคะ ก่อนแกงค่ะ เด็ดออกก่อนนะคะ เด็ดรากที่มันเป็นโคนมีแต่ขี้ดินค่ะ แล้วก็ต้องนำไปล้างสามน้ำค่ะ เอาล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ ค่ะนำมาล้างนะคะ แช่น้ำเกลือค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ
อย่า
แม่ ตอนเช้าก็อย่าลืมนะคะ ก่อนเข้าตึก
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย